มีไขมันเช่นเดียวกันค่ะไข่ นะคะเหล่านี้ถือว่าอยู่ในหมู่ที่ห้านะคะเหล่านี้ถือว่าอยู่ในหมู่ที่ห้าค่ะไม่ว่าจะเป็นไขมันจากพืชหรือไขมันจากสัตว์ก็ตามนะคะประโยชน์ของไขมันค่ะบางคนบอกกินแล้วอ้วนคุณครูหนูไม่กินหรอกไม่ได้ค่ะนักเรียนค่ะต้องกินแต่ต้องกินในปริมาณที่ น้อยนะคะในปริมาณที่น้อย นะคะประโยชน์ของไขมันนะคะ อ้าวเราทานเข้าไปแล้วเราได้สารอาหารที่เรียกว่าไขมันนั่นเองนะคะประโยชน์ของไขมันค่ะไขมันมีประโยชน์นั่นก็คือ อะไรคะทำให้ร่างกายนั้นมีกำลังงานหรือมีพลังงานและเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายของเรานั่นเองเห็นไหมคะถ้าเราไม่ไม่ทานเลยไม่กินเลยก็ไม่ได้นะคะร่างกายก็จะขาดสารอาหาร นะคะ อ่าเรียนมาแล้วห้าหมู่ค่ะมีใครงงสงสัยอะไรไหมคะหมู่ที่หนึ่งเนื้อสัตว์ไข่ถั่วนมหมู่ที่สอง ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกและมันหมู่ที่สาม ผักใบเขียวและพืชผักอื่นๆหมู่ที่สี่ผลไม้ต่างๆหมู่ที่ห้าไขมันจากพืชและไขมันจากสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเราไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งจากสไลด์นี้นะคะพร้อมไหม พร้อมไม่พร้อมอ้าววางดินสอเราไปสรุปจากสไลด์นี้กันค่ะ นี่มีการ์ตูนให้ดูด้วยไปยังไปยัง
น้องเก่งมาทานข้าวกับพี่หน่อยจ้ะ
อ่าเขามีเขาชื่ออะไรนะ ชื่อพี่เก่งเปล่า ไปดูค่ะ
พี่ไก่น้อยครับ ทานข้าวกับอะไรครับ
มาดูสิจ๊ะ กับข้าวเยอะแยะเลย
โอ้โห มีแต่อาหารดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่จ้ะ คุณแม่ทำอาหารที่มีแต่ประโยชน์ต่อร่างกาย เราจะได้แข็งแรงและเจริญเติบโตด้วยนะจ๊ะ ถ้าเราอยากจะเจริญเติบโตและแข็งแรงเราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะจ๊ะน้องเก่ง
อืม พี่ไก่น้อยครับ อาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างครับ
จ้า เดี๋ยวพี่จะบอกนะ หมู่ที่หนึ่ง คุณครูพี่บอกว่ามีอาหารพวกเนื้อสัตว์ ถั่ว นม ไข่ ก็จะให้สารอาหารพวกโปรตีน และวิตามินไงล่ะ กินแล้วทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์สมองดีนะจ๊ะ และร่างกายของเราก็จะเจริญเติบโตด้วยนะ
และหมู่สองล่ะครับ มีอะไรบ้าง
หมู่ที่สอง คุณครูบอกว่ามีอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลจ้ะ อาหารพวกนี้จะทำมาจากข้าว เผือก มัน แป้งและน้ำตาลไงล่ะจ๊ะ เราจะได้คาร์โบไฮเดรตจากอาหารจำพวกนี้นะจ๊ะ และอาหารจำพวกนี้จะให้พลังงานแก่ร่างกายของเราด้วยนะ
ครับพี่ไก่น้อย อาหารหมู่สามนะครับ
หมู่ที่สามก็จะเป็นอาหารที่ได้จากผักต่างๆนะจ๊ะ น้องก้องจ๊ะ สารอาหารที่ได้จากอาหารประเภทนี้ คือเกลือแร่และวิตามินนะจ๊ะน้องรัก ก็เหลือกันแค่สองหมู่ใช่ไหมจ๊ะน้องรัก
ครับพี่สาวเหลือหมู่สี่กับหมู่ห้าครับ
เอาละจ้ะ หมู่สี่ได้แก่อาหารจำพวกผลไม้ชนิดต่างๆ ที่เรารับประทานบ่อยๆไงล่ะจ๊ะ ว่าแต่ว่าน้องเก่ง เราจะได้วิตามินและเกลือแร่เหมือนอาหารหมู่ที่สามนั่นแหละจ้ะ ถ้าเราทานอาหารจำพวกนี้มากๆ จะช่วยทำให้ร่างกายของเราทำงานเป็นปกติ และช่วยป้องกันโรคต่างๆด้วยนะจ๊ะ อาหารหมู่ที่ห้าจะมีอาหารจำพวกไขมันที่ได้จากไขมันสัตว์ ไขมันพืชชนิดต่างๆ สำหรับอาหารหมู่นี้เราได้สารอาหารประเภทไขมันอย่างเดียวนะ และจะทำให้มีพละกำลังมากมายเลยละจ้า
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทุกวันเลยนะสิครับ
จ้า เราต้องทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่จ้า อืม แล้วคุณครูยังบอกว่าเราจะต้องทานอาหารที่สะอาด ไม่สกปรกด้วยนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญเราไม่ควรดื่มน้ำหวาน น้ำอัดลม ทอฟฟี่ ลูกกวาด อาหารที่เปรี้ยวจัด เค็มจัด เผ็ดจัด และอาหารที่ใส่สีด้วยนะ เพราะจะทำให้เกิดโรคต่างๆนะ
ว้า มีแต่ของชอบของผมทั้งนั้นเลย ทำไมไม่ให้ทานล่ะครับพี่ไก่น้อย
ทานได้จ้ะ แต่อย่าทานบ่อยจนเกินไปนะจ๊ะ ถ้าเราทานบ่อยเกินไปจะทำให้เรารู้สึกอิ่ม จนไม่ยอมทานอาหารนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นลูกกวาดและทอฟฟี่จะทำให้ปวดฟันและฟันผุด้วยนะจ๊ะ
วันก่อนผมเห็นคุณแม่ปรุงอาหารมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับ คุณแม่ทำยังไงบ้างครับ
อืม การที่เราจะทำอาหาร คุณแม่เคยบอกว่ามีตั้งหลายวิธี มีทั้งผัด ต้ม นึ่ง ทอด และย่างจ้า
โอ้โห แบบนี้ผมคงต้องทานอาหารอย่างเต็มที่เลยล่ะครับวันนี้อ่ะ
เอาละค่ะ จบค่ะ ปรบมือ คุณครูหวังว่านะคะ เรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะปฏิบัติตนเองได้ถูกต้องในเรื่องของการรับประทานอาหารให้ครบ ห้าหมู่เพื่อสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะคะ อย่าเลือกทานในหมู่ใดหมู่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะว่าสิ่งที่เด็กๆชอบจะเป็นอาหารที่มีรสหวาน เพราะทานเข้าไปแล้วเป็นไงคะ อุ๊ยอร่อยจังเลย ถ้าขมๆเด็กๆจะไม่ชอบใช่ไหม ผักบางชนิดเด็กๆไม่ชอบ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการสารอาหารที่เป็นวิตามินและเกลือแร่ แต่เด็กๆไม่ชอบทานผัก นักเรียนก็สามารถที่จะไปหาทานเกี่ยวกับผลไม้ก็ได้ทดแทนกันได้นะคะ แต่คุณครูแนะนำว่าเราควรทานให้ครบห้าหมู่จะดีกว่านะคะ เอาละเหลือเวลาอีกห้านาทีทำอะไรเอ่ย วาดภาพ วันนี้ให้นักเรียนวาดภาพสองอย่างด้วยกันนั่นก็คืออาหารในหมู่ที่สี่ หนึ่งอย่าง อาหารในหมู่ที่ห้าอีกหนึ่งอย่างนะคะอ้าวเราเว้นที่ไว้แล้วใช่ไหมลูก เว้นไว้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องจะต้องเป็นชนิดเดียว เป็นหลายๆชนิดได้ แต่คุณครูขออย่างหนึ่งว่าอย่าเล็กจนเกินไป บางคนวาดอันกระตีดหนึ่งดูแทบไม่ออกว่าคืออะไรนะคะ แล้วหมู่ที่ห้านักเรียนเวลานักเรียนวาดหมู่ที่ห้านักเรียนอาจจะวาดอะไรดีคะ เป็นเนื้อหมูได้ไหมลูก บางคนบอกครูเนื้อหมูหนูวาดไม่เป็น หนูวาดหมูได้ไหม วาดหมูได้ไหม ได้นะคะ หมูก็อยู่ในหมู่ที่ห้าเพราะว่าในหมูนั้นมีไขมันอยู่นะคะอ้าวลงมือปฏิบัติได้เลย อ่าวาดภาพนะคะ วันนี้เราวาดภาพอาหารในหมู่ที่สี่และหมู่ที่ ห้าค่ะ ให้เวลานะคะ ให้เวลาห้านาที เพราะว่าเวลาของเรานั้นมีค่าห้านาที นักเรียนสามารถทำงานได้เสร็จในชั่วโมงได้ ถ้าทำอย่างตั้งใจและมีสมาธินะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยค่ะ
นางช้างตัวหนึ่ง ออกไปเที่ยวเดิน บนใยแมลงมุม เที่ยวจนเพลิดเพลิน มันเห็นเป็นการสนุกเหลือใจมันจึงร้องเรียกให้นางช้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมา นางช้างสองตัว ออกไปเที่ยวเดิน บนใยแมลงมุม เที่ยวจนเพลิดเพลิน มันเห็นเป็นการสนุกเหลือใจมันจึงร้องเรียกให้นางช้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมา นางช้างสามตัว ออกไปเที่ยวเดิน บนใยแมลงมุม เที่ยวจนเพลิดเพลิน มันเห็นเป็นการสนุกเหลือใจมันจึงร้องเรียกให้นางช้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ยามสนธยา เสียงแคนแว่วมาพาให้สุขใจ สนุกกันใหญ่ในเพลงเล่นแตร พ่อฉันเป่าแคนแม่นแล้วม่วนแท้ เล่นแตรเล่นแตรม่วนแท้บ้านเฮา เด็กๆร่ายรำทำท่ายั่วเย้า ส่งเสียงกระเซ้าเอ้ามารำแคน
เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย หมู่ที่สี่ผลไม้ต่างๆนะคะ วาดอะไรดีคะ วาดแครอทได้ไหมคะ ได้ไหมลูก ไม่ได้ เพราะแครอทอยู่ในหมู่ที่สามนะคะ แต่ถ้าวาดส้มโอ วาดมะพร้าว วาดเอ่ออะไรนะ แตงโมนะคะ แล้วก็อะไรอีกมากมาย เป็นที่เป็นผลไม้นักเรียนสามารถวาดได้ ส่วนหมู่ที่ห้าเป็นไขมัน นักเรียนก็สามารถวาดอาหารนะคะ ที่มีไขมันอยู่ ไม่จำเป็นว่าต้องไปวาดเป็นน้ำมันนะคะ นะคะ อาจจะเป็นวาดถั่วก็ได้ นะคะ หรือวาดไข่ก็ได้ เพราะในไข่มีน้ำมันใช่ไหมลูก อ่า หรือจะเป็นวาดมะพร้าวก็ได้ เพราะว่ามีน้ำมันมะพร้าวนะคะ หรือบางคนบอกว่าวาดรูปหมูได้ไหม อุดอุดได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมค่ะ ระบายสีให้สวยงามด้วย ตอนนี้เราเรียนครบแล้วทั้ง ห้า หมู่คุณครูขอฝากเอาไว้ว่านักเรียนทำงานนะคะ เสร็จแล้วส่งสมุดด้วย เดี๋ยวคุณครูมีคะแนนให้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วคราวหน้าเราพบกันอีกครั้งนะคะ ในวัน วันอังคารนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ